เทคนิค แก้ปัญหาเสียงแหบ เสียงล้าทำยังไง วันนี้พี่นัทมีคำตอบมาฝากกันค่ะ เวลาที่คุณเกิดปัญหาในเรื่องของเสียงแหบ แล้วก็เสียงล้า พี่นัทแนะนำแบบนี้นะคะ อย่าฝืนร้องเพลง ถ้าเกิดว่าเสียงแหบ ให้คุณเนี่ยหยุดพักแล้วก็พูดน้อยลงนะคะ และให้คุณดื่มน้ำอุ่นที่อุณหภูมิห้องบ่อยๆนะคะ หลังจากนั้นก็ให้คุณเนี่ยวอร์มเสียงด้วยเสียงอือ ออ่าง สระอือเบาๆเท่านั้นนะคะ แบบนี้นะคะ อือ ทำแบบนี้นะคะ อือ ทำแบบนี้เบาๆเท่านั้นนะคะ อย่าร้องสูง แล้วก็อย่าตะเบง ไม่งั้นเสียงก็จะพังยาวเลยละค่ะ การทำแบบนี้จะเป็นการดูแลตอนที่เสียงล้านะคะ ก็คือเป็นการยืดอายุของเสียงนั่นเองค่ะ โดยที่ทำตามที่พี่นัทบอก แล้วก็คุณเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหาหมอให้เสียเงินเลยละค่ะ ลองไปทำดูนะคะ